ความจริงเรื่องราวของประเทศกัมพูชาเนี่ยนะครับ ทางสหประชาชาติหรือว่า UN เนี่ย เคยระบุไว้ชัดเจนนะครับว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นศูนย์กลางอาชญากรรมไซเบอร์ระดับโลกครับ เป็นศูนย์กลางของอาชญากร เป็นศูนย์กลางของการหลอกลวงทางออนไลน์ รวมไปจนกระทั่งถึงแก๊งมิจฉาชีพต่างๆครับ เพียงแต่ว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นปฏิเสธมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวคราวที่เป็นข่าวใหญ่ที่ต่อเนื่องกัน 2-3 ข่าวนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เริ่มต้นตั้งแต่ข่าวกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐครับ นี่ไปยึดเหรียญบิตคอยน์นะครับ รวมกันเลยมีมูลค่ามากกว่า 15,000 ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยไม่มากไม่น้อยครับ เกือบ500,000 ล้านบาท นะครับ ของทางเครือข่ายปริ้นกรุ๊ปนะครับรวมทั้งนักธุรกิจนะครับชาวจีนแต่ว่าเป็นสัญชาติกัมพูชาเนี่ยนะครับก็คือเฉิน จื้อ นี่เป็นนักธุรกิจและบริษัทสัญชาติกัมพูชานะครับ นี่เป็นข่าวคราวเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ถือว่าเป็นการสะท้อนเป็นการตอกย้ำความชัดเจนนะครับ ว่ากลุ่มแก๊งอาชญากร กลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ กลุ่มแก๊งมิจฉาชีพระดับโลกเนี่ย มีศูนย์ปฏิบัติการใหญ่อยู่ที่กัมพูชานะครับ มันสอดคล้องกับสิ่งที่ทาง UN เคยชี้ชัดออกมาก่อนหน้านี้ นี่ไม่เพียงแค่เป็นการริบทรัพย์สินที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ การดำเนินการของทางสหรัฐนะครับ แต่กรณีของเฉิน จื้อ อายุเพียงแค่ 38 ครับตอนนี้ ที่น่าสนใจก็คือเขาเคยเป็นที่ปรึกษาของทั้งสมเด็จฮุนเซน และเคยเป็นที่ปรึกษาของฮุนมาเน็ตครับ ที่สำคัญสื่อที่มีการนำเสนอเรื่องนี้ครับใช้ภาพประกอบเป็นภาพอะไรรู้ไหมครับ เป็นภาพประกอบระหว่างที่นายเฉินเนี่ยถ่ายภาพคู่กับสมเด็จฮุนเซนครับ ผู้ทรงอิทธิพลตัวจริงเสียงจริงของกัมพูชาในวันที่เข้าไปรับบรรดาศักดิ์ออกยาครับ เมื่อปี 2563 หลายคนอาจจะไม่รู้ครับออกยาแปลว่าอะไร ออกยาเนี่ยถือว่าเป็นบรรดาศักดิ์ระดับขุนนางครับ ประเทศไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาก็มีตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งออกยา เทียบเท่ากับ ตำแหน่งพญาครับ ก่อนที่ในเวลาต่อมาก็จะเปลี่ยนจาก ตำแหน่งบรรดาศักดิ์ออกยามาใช้คำว่าเจ้าพญาแทนนะครับ เพราะฉะนั้นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นนะครับจากกรณีของกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา นี่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการซุ่มติดตามมา 5 ปีเต็มนะครับแล้วก็พบว่าแม้แต่ชาวอเมริกัน ก็ตกเป็นเหยื่อสำหรับกลุ่มแก๊งเครือข่ายนี้ครับ รวมแล้วเฉพาะในปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่มากไม่น้อยครับ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ก็เลยนำไปสู่ปฏิบัติการ วงเงินที่มาจากกลลวงสารพัดเหล่านี้ครับสุดท้ายจะเข้าสู่กระบวนการฟอกเงินครับ นี่คือทางเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทางสหรัฐนะครับ ส่วนล่าสุดที่เป็นประเด็นร้อนปรากฏอยู่บนหน้าสื่อและเข้าใจว่าคงจะไปหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ก็คือกรณีที่เกิดขึ้นกับชาวกัมพูชาครับขออภัยที่เกิดขึ้นกับชาวเกาหลีใต้นะครับ ที่กลายเป็นเหยื่อของกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ กลุ่มแก๊งอาชญากรข้ามชาติต่างๆครับ ในประเทศกัมพูชา ตั้งแต่ถูกหลอกลวงให้เข้ามาทำงานครับในกัมพูชา เป็นที่ปรึกษาบ้างนะครับเป็นคนให้คำแนะนำเรื่องของการทำธุรกิจผ่านทางออนไลน์บ้าง แต่ว่ามาถึงจริงปรากฏว่าถูกกักขังถูกบังคับให้ทำงานครับ มีการทำร้ายมีการทรมานรวมไปจนกระทั่งถึงจับเรียกค่าไถ่ครับ นี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างน้อยตัวเลข เฉพาะกรณีที่เกิดขึ้นมีการเผยแพร่เนี่ยไม่ต่ำกว่า300กรณีครับ และอย่างที่ได้ยินได้ฟังคุณปวีณาพูดไปเมื่อสักครู่ครับเฉพาะกรณีของชาวเกาหลีใต้ที่สูญหายไปในกัมพูชาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 70 ถึง 80 รายนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับอาจจะมากกว่านี้นะครับ และยังมีการพบศพชาวเกาหลีใต้อีกต่างหากครับ นี่แหละมันเป็นเหตุสำคัญครับที่ทำให้ทางรัฐบาลเกาหลีใต้ ต้องตั้งทีมพิเศษครับติดตามเรื่องนี้เป็นการเฉพาะครับ ก็นำโดยระดับผู้ช่วยรัฐมนตรีของกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้ครับก็คือคุณจีน่าคิมจีน่าอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับ นี่นำคณะบินด่วนมาที่พนมเปญแล้วก็ได้เจอกับสมเด็จฮุนมาเน็ตครับ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็คงจะมีการพูดคุยเกี่ยวข้องกับกรณีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์นี่แหละฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ไม่วายในการที่จะเหน็บแนมอีกต่างหากครับนะฮะ เรื่องที่มีกระแสข่าวบอกว่า ให้ฝากบอกนะครับทางรัฐบาลไทยไม่ต้องเข้าไปช่วยปราบแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชานะครับ นี่คือท่าทีนี่คือการแสดงออกนะครับในส่วนของทางกัมพูชา นะครับแม้ว่าก่อนหน้าที่จะเดินทางมาครับ ทีมพิเศษเนี่ยที่ได้รับการจับต้องจับตาว่าจะมาปฏิบัติการสำคัญเนี่ยครับ อุตส่าห์พูดเสียงแข็งครับบอกว่ามาแล้วจะไม่มีวันถอย จนกว่าจะได้ชาวกัมพูชาเนี่ยกลับจนกว่าจะได้ชาวเกาหลีเนี่ยกลับประเทศนะครับ แต่พอมาถึงจริงปรากฏว่าสุดท้ายก็ต้องเริ่มต้นด้วยวิธีทางการทูตครับ เข้าไปเจรจาไปพบปะกับผู้นำไปขอความร่วมไม้ร่วมมือในเรื่องของการทำงานครับ เพราะนี่มันเป็นพื้นที่อธิปไตยของกัมพูชาครับ นะฮะข่าวคราวที่บอกว่าจะมีการจัดชุดพิเศษมาปฏิบัติการนะครับ ออกปฏิบัติการไล่ล่าเหมือนที่ดูในหนังฮอลลีวูดนะครับอันนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับที่มีการโหมโปรโมทผ่านทางสื่อ fake news ครับสำหรับเรื่องการเข้ามาปฏิบัติการของทีมพิเศษของเกาหลีใต้ อย่างดีที่สุดก็คือต้องไปประสานร่วมมือกับทางกัมพูชาเขานะครับไม่สามารถที่จะไปทำอะไรเองได้ เพียงแต่ว่าในช่วงหลังๆเราก็ได้เห็นท่าทีของกัมพูชาดูจะให้ความสำคัญดูจะให้น้ำหนัก กับการที่จะลดโทนนะครับเรื่องราวข่าวในเชิงลบเนี่ยเพิ่มมากขึ้นชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมประกาศครับจะส่งกลับชาวกัมพูชาขออภัยจะส่งกลับชาวเกาหลีใต้ครับ นะฮะที่เข้ามาทำงานที่นี่แล้วสุดท้ายถูกจับกุม โดยทางฝ่ายกัมพูชานั้นระบุนะครับบอกว่านี่เป็นเรื่องของการสมรู้ร่วมคิด คือสมัครใจมาทำงานกับกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์รวมทั้งกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพ ก็จะส่งกลับหรือสับแสงโดยทั่วไปทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเขาจะเรียกว่าการเนรเทศครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับสมเด็จฮุนเซนเพิ่งจะมีการโพสต์คลิป นักลงทุนชาวเกาหลีใต้ที่อยู่ในพนมเปญนะครับ ออกมาพูดชื่นชมรัฐบาลออกมาพูดถึงสถานการณ์ความสงบเรียบร้อยบรรยากาศที่น่าลงทุนในกรุงพนมเปญ แตกต่างจากเรื่องข่าวคราวที่เป็นข่าวที่ปรากฏไปทั่วโลกนะครับ มีหนำซ้ำล่าสุดเนี่ยนะครับทางตำรวจกัมพูชาก็เพิ่งแสดงศักยภาพครับ ไปจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดที่มีการรวมตัวจัดงานปาร์ตี้ใหญ่ครับ มีการจับกลุ่มทั้งคนกัมพูชาชาวจีนแล้วก็เวียดนามครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นการจับโชว์สื่อเลยนะครับ เพราะว่ามีผู้รายงานข่าวภาคสนามไปยืนอยู่ตรงทางออกครับระหว่างที่คนที่ถูกควบคุมตัวเนี่ยต้องเดินออกมาผ่านทางหน้ากล้อง ก็มีการอภิปรายมีการพูดบรรยายกันชัดเจนเลยนะครับ ความจริงเนี่ยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับชาวเกาหลีใต้ ที่มาประสบภัยนะครับประสบสิ่งที่ไม่คาดหวังในกัมพูชา นี่มันก็เคยเกิดขึ้นกับชาวจีนเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนหน้านี้คงจะจำกันได้ครับ มีการเปิดไฟเขียวมีการชักชวนนักลงทุนชาวจีนให้เข้ามาลงทุนครับ ลงทุนธุรกิจท่องเที่ยวลงทุนธุรกิจ Entertainment Complex ซึ่งมีคาสิโนรวมอยู่ด้วยครับ ไม่ใช่เฉพาะที่พนมเปญแต่ยังรวมทั้งสีหนุวิลครับ เมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่ออย่างยิ่งของกัมพูชามาแต่ไหนแต่ไรครับสวยงามอย่างยิ่งครับ แต่ว่าช่วงหลังกลายเป็นว่านี่กลายเป็นศูนย์กลางของ Entertainment Complex ศูนย์กลางของบ่อนคาสิโนครับ ศูนย์กลางของกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพครับที่มีการรวมตัวครับ มีการกักขังผู้ที่เล่นเสีย มีการถ่ายคลิปวิดีโอส่งไปข่มขู่เรียกค่าไถ่จากญาติที่ประเทศจีนนะครับ จนกระทั่งทางการจีนต้องสั่งการให้ทางกัมพูชาเนี่ยดำเนินการปราบปรามกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้อย่างจริงๆจังๆครับ ช่วงหนึ่งเนี่ยนะฮะสีหนุวิลเนี่ยแทบจะกลายเป็นเมืองร้างเลยทีเดียวนะครับ จนกระทั่งมีการเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายครับตอนนี้ก็ไปเล็งที่เกาหลีใต้นะครับเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญ นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นครับที่สะท้อนให้เห็นว่ากัมพูชาขณะนี้ถ้าจะเรียกไปแล้วอยู่ในช่วงเวลานะครับที่ถูกโลกกำลังปิดล้อมครับ นะฮะทั้งทางสหรัฐอเมริกาทั้งอังกฤษทั้งจีนรวมทั้งเกาหลีใต้นะครับ นี่ยังไม่นับรวมอีกหลายประเทศครับที่พลเมืองของตัวเองเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะครับกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพนะครับกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์นะครับที่มีศูนย์ปฏิบัติการอยู่ที่กัมพูชานะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางกัมพูชากำลังรับมือครับกับสถานการณ์ที่เริ่มพลิกผัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็เจอมาแล้วครับ เรื่องกรณีพิพาทชายแดนกับประเทศไทยไงครับ เราได้เห็นกัมพูชาเนี่ยพยายามที่จะเคลื่อนไหวพยายามที่จะฟ้องชาวโลกครับ กล่าวหาไทยนะครับซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่กว่านะครับ ทั้งในเรื่องของการสร้าง fake news ก็ดีครับการไปว่าจ้างอินฟลูเอนเซอร์ระดับโลกเข้ามาไลฟ์สดเข้ามาในพื้นที่ มีการนำพา IoT ก็คือคณะสังเกตการชั่วคราวลงไปในพื้นที่ชายแดนในจุดที่ตัวเองเพลี่ยงพล้ำรวมไปจนกระทั่งถึงยื่นเรื่องร้องเรียนไปยังหน่วยงานนานาชาติรวมทั้ง UN ด้วยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีสมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะครับก็คอยทำหน้าที่ให้ท้ายนะครับ และก็ดูเหมือนว่าจะพูดจะให้สัมภาษณ์หรือจะผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยแบบท่องจำเลยนะครับ บอกว่ากัมพูชาถูกประเทศไทยที่ใหญ่กว่าข่มเหงรังแกมาโดยตลอดแต่จะไม่ยอมก้มหัวให้กับประเทศไทย วันดีคืนดีประกาศบอกว่าจะโจมตีประเทศไทยกลับคืนก็มีครับ ล่าสุดเนี่ยยังสร้างความฮือฮาบอกว่าจะไม่ยอมลดเกียรติ ลงมาขอร้องประเทศไทยให้เปิดด่านชายแดน นะครับ เพื่อที่จะทำการค้าขาย ทั้งที่ในทางปฏิบัตินั้นปรากฏว่าชาวกัมพูชาตอนนี้ก็เดือดร้อนกันโดยทั่วหน้านะครับ ต้องมีการลักลอบเข้ามาหางานทำในประเทศไทยถูกตำรวจนั้นมีการจับกุมตัวเป็นรายวันเลยนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งครับที่มองข้ามไม่ได้ก็คือการปิดด่านการค้าชายแดนเนี่ย มันส่งผลสะเทือนไปถึงธุรกิจนะครับของตระกูลฮุน รวมทั้งในเครือข่าย ทั้งที่บนดินใต้ดินอะไรก็ว่ากันไปครับ มันนำไปสู่การขาดรายได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับสถานการณ์ของกัมพูชาณขณะนี้ก็ต้องบอกว่าจะไปเทียบกับประเทศเนปาลนั้นไม่ได้นะครับ เพราะกัมพูชาเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าความเข้มแข็ง ทั้งฐานอำนาจไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นทางการทหารนะครับทางกองทัพรวมไปจนกระทั่งถึงพรรคการเมืองก็คือพรรค ประชาชนกัมพูชาหรือว่า CPP ของสมเด็จฮุนเซนนะครับ ตอนนี้พรรคนี้แทบไม่มีคู่แข่งในสนามเลือกตั้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ยากครับ ที่ใครจะไปทำอะไรสมเด็จฮุนเซนหรือเครือข่ายนะครับที่เต็มไปด้วยความร่ำรวยแล้วก็มั่งคั่งได้นะครับ ต่างจากกรณีของเนปาลอย่างที่เรียนเอาไว้นะครับ ประเด็นสำคัญครับตอนนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือเรื่องปัญหาสุขภาพของสมเด็จฮุนเซน
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าตอนนี้อายุ 73-74 แล้วนะครับ และตัวของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยชีวิตเนี่ยสมบุกสมบันมากนะครับเป็นทหารตั้งแต่สมัยวัยรุ่นครับร่วมกับเขมรแดงนะครับก่อนที่จะแปรพักไปเข้าข้างกับ เขมรเสรีที่มีรัฐบาลของเวียดนามให้การสนับสนุนนะครับ แต่ว่า ชีวิตของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยอยู่กับสิ่งที่มันคลุกคลีตีโมงเรื่องที่ท้าทายมาโดยตลอด ถ้าไปล่าสุดเนี่ยไปฟังจากอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินซึ่งเป็นนักวิชาการที่คว่ำบอดนะครับเกี่ยวข้องกับพื้นที่แถวอาเซียนเนี่ยก็บอกว่านี่คือปัญหาใหญ่ครับปัญหาสุขภาพตัวสมเด็จฮุนเซนก็รู้ดีครับ ว่าตอนนี้สุขภาพของตัวเองเนี่ยไม่ดีเพราะฉะนั้นจึงต้องเร่งดำเนินการนะครับในการที่จะกระชับอำนาจในการที่จะปูทางว่ากันว่าขนาดเลือกตั้งท้องถิ่นระดับอบตนะครับทั้งประเทศเนี่ยแพ้อยู่ประมาณ 14-15 แห่งส่งเจ้าหน้าที่ไปดูนะครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ทางสมเด็จฮุนเซนกำลังพยายามที่จะทำอยู่เพื่อที่จะ ปูทางกับลูกชายก็คือสมเด็จฮุนมาเน็ตเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างตลอดรอดฝั่งครับไม่ต้องไปเจอกับมรสุมไม่ต้องไปเจออะไรที่มาขัดขวางด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่กัมพูชากำลังอยู่ในสภาพถูกโลกปิดล้อมนะครับ จึงเป็นเสมือนภารกิจสำคัญครั้งใหญ่และอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของคนชื่อสมเด็จฮุนเซนซึ่งก่อนหน้านี้ก็มักจะถูก วิพากษ์นะครับบอกว่าชอบหักหลังคนอื่นมาโดยตลอดตอนนี้สิ่งที่กลัวที่สุดก็คือกลัวคนอื่นจะมาหักหลังตัวเองครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ประจักษ์ค่ะ
ขอบคุณครับ